Hot Daily News เย็นวันนี้เราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดีๆกันก่อนนะครับเป็นในส่วนของโครงการสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดเนี่ยได้มีการสนับสนุนเงินงบประมาณนะครับจำนวนเงินกว่า สี่ ล้านบาทแล้วก็จำนวนเงินดังกล่าวเนี่ยก็จะมอบให้กับทุกกองบัญชาการด้วยนั่นเองครับเรื่องนี้ทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดพิธีมอบรางวัลโครงการสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่งครับ คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยครั้งที่หนึ่งสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ สำหรับโครงการสุภาพบุรุษจราจรประชาชนสัญจรปลอดภัยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดโดยได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อดำเนินตามโครงการเป็นจำนวนเงินถึง สี่ ล้านบาทนะครับต่อเนื่องเป็นปีที่สองด้วยโดยมอบให้กับทุกกองบัญชาการก็ประกอบไปด้วยสถานีตำรวจในสังกัดทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สถานีเพื่อที่จะขับเคลื่อนดำเนินการให้ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่จราจรทุกนายปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลัก ห้า เอส นะครับอันได้แก่ Smile ยิ้มแย้มแจ่มใส Smart มีบุคลิกภาพที่ดี Salute ปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความสุภาพ Service Mind ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตใจบริการและ Standard นะครับยกระดับการปฏิบัติให้มีมาตรฐานเดียวกันแล้วก็ให้หน่วยงานระดับกองบัญชาการและกองบังคับการข้อมูลการตั้งด่านตรวจจุดตรวจกวดขันวินัยการจราจรต้องเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีนั่นเองครับ รวมไปถึงผลการบังคับใช้กฎหมายเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังเช่นเดียวกันตามปีปฏิทินรวมทั้งมีการตรวจสอบติดตามประเมินผลเพื่อพิจารณาคัดเลือกสุภาพบุรุษจราจรประเภทบุคคลกองบังคับการละ สอง นายนะครับก็จะแบ่งเป็นระดับชั้นสัญญาบัตรหนึ่งนายและระดับชั้นประทวนอีกหนึ่งนายรวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นายนั่นเองครับ โดยในวันนี้เป็นการมอบรางวัลสุภาพบุรุษจราจรครั้งที่หนึ่งห้วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยเป็นรางวัลประเภทบุคคลจำนวน สามสิบ นาย เป็นสุภาพบุรุษจราจรในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน มอบรางวัลสุภาพบุรุษจราจรประเภทหน่วยงานชนะเลิศนะครับระดับกองบังคับการจำนวน สิบเอ็ด หน่วยงานและก็มอบรางวัลระดับกองบัญชาการ สาม หน่วยงานโดยครั้งนี้ทางตำรวจภูธรภาคสองเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็ต้องขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับทุกๆท่านทุกๆนายที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ซึ่งการจัดพิธีในวันนี้จัดขึ้นก็เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับตำรวจจราจรก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะลดเจ็บลดตายแล้วก็ลดอุบัติเหตุได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าตำรวจจราจร ที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่และก็หน่วยงานที่ขับเคลื่อนโครงการได้เป็นอย่างดีหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ในส่วนด้านการปฏิบัติหน้าที่ครับก็อำนวยความสะดวกจราจรแล้วก็พบเจอปัญหาก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับด้วยหลัก ห้า เอส ครับแล้วก็ รายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการจราจรหรือปัญหาที่เราพบเจอในท้องถนนนะครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็เล็งเห็น แล้วก็ได้มอบรางวัลให้ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็อยากมอบรางวัลนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติงานด้วยความเหนื่อยยากแล้วก็ อดทนปฏิบัติหน้าที่ด้วย ความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมงานทุกคนนะครับที่อยู่ในในหน่วยงานกองบังคับการตำรวจจราจรทุกคนนะครับก็อยากฝากให้พี่น้อง เพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับที่อยู่ในสังกัดต่างๆทั้งไม่ว่าจะเป็นในตรทั้งหมดหรือว่าในบกจรนะครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราอาจจะทำไปเลยครับไม่เราไม่ต้องสนใจว่าเราจะได้อะไรตอบแทนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผู้บังคับบัญชาก็จะเล็งเห็นเองส่วน อยากให้เพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับ ก็รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตอย่างที่ท่านประธานได้กล่าวไว้นะครับเพื่อการปฏิบัติหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็กลับไปหาครอบครัว ได้อย่างสมบูรณ์ครับ